ครับผมปฏักเพชรวีเคเขาใหญ่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณหนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมอยู่ที่สิงห์ป่าตองภูเก็ตครับ
ก็อยู่ที่ภูเก็ตเลยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ใช่ ก็มีทั้งฝรั่งแล้วก็พวกยองอังดำพวกตัวใหญ่ๆทั้งนั้น
คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ23 ปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูง168
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ58ครับ
เราหมดสไตล์อะไรครับ
มวยเข่า
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับเพชรแสนแสบ ไม่เคยเจอกันแน่นอนเป็นไฟต์แรกเลย
ครับ ครับผม
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
เคย
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
เตะขาต่อยหมัด
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินชนเลยครับไม่ถอยอยู่แล้ว
ก็ไปตามสไตล์เราเลยนะ คือก่อนปิดโควิดนี่เราได้ต่อยไว้ที่ไหนวันนั้น
ต่อยที่ช่องเจ็ดที่ช่องเจ็ด
วันนั้นเจอใคร
เมืองลบครับ
เป็นไงบ้าง
ไฟนั้นแพ้
ไปแพ้เมืองลบเวทเท่าไหร่วันนั้น
วันนั้น118
วันนี้ต่อย
9
119ก็ขึ้นมาปอนด์หนึ่งก็คงไม่มีปัญหาเนาะอันนี้เพิ่งขยับไฟแรกเลยป่ะ
อืมไฟต์ก่อนหน้านี้ก็ต่อย120
เปิดโควิดนี่มานี่ต่อยมั้งยัง
ต่อยสองไฟต์
ต่อยแล้ว ต่อยอ๋อไฟที่สองแล้วไหมไฟนี้
นี่ไฟต์ที่สาม
ไฟที่สามแล้วอ๋อล่าสุดก็คือต่อยที่ช่องเจ็ดเลย
ครับ
วันนั้นที่แพ้เลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วมาไฟนี้ต่อเลย
ครับ
คิดว่าร่างกายเราตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อย
เกินร้อยแล้วเนาะ
ครับ
คือสบายแล้วเราได้ขยับเป็นไฟที่สามแล้วนี่
ครับผม
คงจะไม่มาอืดแล้วเนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟแล้วครับประมาณที่ต่อยมา
100 กว่า
100 กว่าไฟเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับจะเอาชัยชนะรอบแพ้ได้
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม